แดดแรงมากนะคะ ลงมาจากตึกก็ใส่หมวกใส่ผ้าปิดหน้าดูแดด อันนี้ตรงที่เราส่งของไปให้พ่อแม่ อันนี้บ่มีปลาบ่จ้า บักหุ่งแน่จ้ะ เอาพริก 10 เม็ด เราจะซื้อไก่นะคะทุกคน เอาอันนี้ อันนี้จ้ะ พอ พอจ้ะ เดี๋ยวกินบ่หมด <laughs> กินผู้เดียวอะนะ ย้านกินบ่หมด เสียดาย ได้แล้วค่ะ แดดแรงมากเลยทุกคน จะไปถึงห้องแล้วค่อยเปิดหน้า สวัสดีค่ะ เราไปซื้อส้มตำมาค่ะ ส้มตำไก่ย่าง ส้มตำนะคะ ข้าวเหนียว ส้มตำน่ากินมาก แช่น้ำส้มตำไว้ข้างๆนะ เมื่อวานนี้ ไก่จ้า ไก่ ไก่นะทุกคน นี่จ้า นี่จ้า แล้วก็มีข้าวเหนียว อันนี้เราก็มีมะเขือนะจ๊ะทุกคน มาค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย เรามากินด้วยกัน ลงมือกันเลย กินข้าวก่อนเดี๋ยวแสบท้อง ข้าวเหนียวส้มตำที่เราอยากกิน กินอีกสักคำก่อน มันร้อนก็เลยเปิดพัดลมทุกคน ผ้าม่าน ปิดระเบียง สว่างจ้าไป ไก่ย่างหอมๆ เส้นข้าวปุ้นสด มันก็เลยคือเละๆเนาะ เขาขายหมดทุกวันแหละ เขาบอกว่าซื้อมาน้อย ส้มตำแหม แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ ลืมเบิ่งนาที งงเหมือนกันนะ กินทีไรใส่เสื้อตัวนี้ทุกทีเลย มันใส่สบาย แล้วเราก็เป็นคนที่ใส่แล้วครั้งเดียวแล้วก็ซักซัก มันก็เลยมาจังหวะจะโคนตัวนี้อีกแล้ว <laughs> เบื่อเรื่องเดิมๆ ห่างหายไปนานละ เส้นถุง ไม่พูดถึงนานแล้ว เอาพูดถึงก็เบื่อเบื่อ สมุนไพรกินไปเถอะเนาะ กินผักเป็นยา กินอาหารเป็นยา เพื่อนๆ ฟินมากเลย วันนี้จะตัดคลิปวัดพระแก้วลงนะคะ วันนั้นสลับกันตัดคลิปวัดอรุณค่ะ คลิปนี้ก็คงถ่ายไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้ลงเลย อยากลงคลิปวัดที่เราไปเที่ยวนะ แล้วก็ไปมีไหว้ ศาลหลักเมืองกรุงเทพด้วยนะเพื่อนๆ ไปเยอะวันนั้นอะ แช่ตู้เย็น แข็ง เหี่ยวหมดเลย มันโดนน้ำแข็ง เปิดตู้เย็นแข็งเกินไป มันก็เลย พอน้ำแข็งละลายมันก็ดำ หนังไก่ ต่อข้าวเหนียว เมื่อวานนี้ไม่กินข้าวค่ะ อดหน่อยเพราะกินมาเยอะแล้ว คำใหญ่ๆเหมือนน้อง อะไรเนาะน่ะ จำไม่ได้ ชอบมากเลย จำชื่อแกไม่ได้ แกกินข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยว กินข้าวเหนียวกับวุ้นเส้น กินข้าวเหนียวกับส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย แกงอ่อม เรากินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นยามใดแล้วก็อยากนำ คุณลุงไปทำงาน วันปกติก็ไม่ค่อยเห็นคลิปเพราะกินข้าวตอนเที่ยงคนเดียว แช่น้ำไว้ วันธรรมดาก็จะเห็นเรากินคนเดียว ก็ไม่ได้กินข้างนอก กินอยู่ที่พัก กินข้าวเหนียวดีกว่าขนมจีน ไม่เป็นเส้น <coughs> กินแล้วตอนเย็นก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์คุณลุงพาไปกิน เพื่อนเราจะกินนะ เมื่อกี้เราเคี้ยวเข้าไปโดนก้าง จะฉีกปลาร้า เมื่อกี้โดนไปทั้งก้าง คิดดูดิก้างมันอะ อร่อย ปลากระดี ไม่มีก้างละ ฟิน นึกถึงตอนเด็กๆกินข้าวกับปลาร้า เนี่ยเมื่อกี้โดนข้าว กินตัวเล็ก โอ้โห ส้มตำมีปลาร้า ไม่ใช่ปลาร้าต้มค่ะคราวนี้ ไม่ใช่ปลาร้าต้มร้านนี้ ปกติแล้ว เดี๋ยวนี้นะไม่ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็กินปลาร้าแบบอย่างนี้เลยแหละ ทุกคนก้างมันน่ากลัวมากแม่จ๋าเคยกินปลาแล้วติดคอใช่ไหมอันนี้มันก้างปลากระดีดูสิทุกคน ทุกคน เค็มนัวดีแท้ อิ่ม อิ่ม อิ่มจะยัดปาก เมื่อกี้เขาจะใส่มะละกอให้อีกก็เลยจับมือเขาไว้พอ อิ่มแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย